เดี๋ยวมาให้ยายถุงในหลาไว้
เดี๋ยว ไปซื้อก่อนตินะ
ผมสิไปส่งคนเล่นๆเดี๋ยวนี้
มึงได้อยู่ก่อนสุดท้ายบ่
บัว คิดว่าผมสิเลเวล700ภายในคืนเดียวเดี๋ยวบ่
บ่ได้มึงก็เอา
ผมว่าผม
บุญไปบุญมาก่อนสุดท้าย
สิฟาร์มอย่าทัน สื่อก่อนปะ ไปสื่อก่อนก็ได้
กูสิไปกันเลยดิ
ไปเลย ผมค่อยไปสวย มันเหลืองมันตีบอสสามดีสุดเลยดีสอง ใส่ขาดำมันอันเนี้ยเด้อ
มึงตีดี สกิลสามสกิลใส่ได้มันทุกสกิลเลยดิ
อ่ะสกิลสาม
แล้วมึงจะมาทำไมเนี่ย
สกิลสามแล้วก็ถือบอลดูดเด้ อย่าใส่สกิลสามกดค้างไว้โดนถือบอลดูดเด้เฮ้ย
มึงจะไปไหน ไอ้บ้า
มัมเกิด
อ๋อบิ๊กมัมเกย์เหรอ
มันบิ๊กมัมมันคือบิ๊กใจแอน
กูตกน้ำตาย
โอสกายมันเหี่ยวเลือดบอซัมฟินิกดอก
อืมมึงไม่อย่าดูถูกมัน
ไอโซเลพอสกายนี่คือจะสีเป็นอย่างที่กากเนี่ย
เออ กูไปซื้อเองก่อนท่านอันนี้อยู่ ไปเองก่อนนะอันนี้อยู่
อันมันมันเดียวที่สองดีเด้อไอ้มันอะไรอย่างมันดูดบอลแล้วบอลสตันแล้วแถมยิงบอลได้นำ แล้วอันสกิลหนึ่งมันสามารถทักบอลติดอะเออติดบักแนะนำถ้าบอลติดบักบอลตาย
ตอนนี้ผมจะเป็นคนขับเรือครับมาขึ้นเรือดีๆนะ เดี๋ยวกูพาซิ่ง
ผมสิฝ่าวฟาร์มแล้วค่อยไปฟาร์มเคียงสังกะสี
ยิงสังกะสีมันดียิงไปฟาร์มคน
บ่ อันนี้มันคือสีเหลืองต้นแรกบ่ฟูต้นสาวเข้าใจบ่
กูดอกฟาร์มพร้อมกันดี
คุณสิฟาร์มที่อยู่700คืนนี้อย่างเดียวนอนตี 4:30
โอเค เจ๊ดอยนะ
หาสิแม่ อันมันบ่หอแล้วฟาร์มโรงเรียนจบ แต่ผมต้องมีผลดีๆเนี่ยล่ะผลที่คนผมเลือกว่าเอา skill ทำได้มี skill เดียวกับ skill หนึ่ง
เป็นหยัง
อัน skill X skill C มันอันเนี้ยมันใส่บ่มันบ่สามารถสร้าง damage ได้บ่ฮู้เป็นหยัง
เป็นหยังวะ
มันมีคนออกไปบ่เห็นมี damage
<laughs> โอ้ย
ใส่ skill หนึ่งก็ดีบ่ล่ะ skill มี damage นำเด้14 damage
เดี๋ยวตู้ผลให้มึง ผลหนึ่ง สิว่าผลหนาม
เอาโค้ดมาแหน่เอาโค้ดมาแหน่สิเอาไปสุ่มผล
เออเดี๋ยวกูไปสุ่มผลให้เอาว่ากูส่งที่วางหันกูแต่ผลเล็กดูดกูได้ผลเล็กดูดก็ผลสายฟ้าเฉย
คุณสายฟ้าเอามาได้บ่เทรด
ดวงดี กูเทรดผลแสงเอาผลเล็กดูดก็ผลสายฟ้าไปเทรดผลแสงผลเดียว
เพื่อ
กูบ้ามาก กากผมพร้อม
ผลแสดงมันนั่นเนี่ยมันตีเจ้าดีอยู่
นี่เจ้าดีละ
เจ้าในคิงกระสีเป็นตะยานแฮง
แม่นพลังโขดเป็นตาย้านให้ด่านี่คันบ่ใส่
เหี้ยแฮงแบบมันเหลืออยู่แบบเกือบครึ่งนึงอะ
คันให้ด่านี่บ่ใส่ผลคันให้ด่าบ่ใส่ผลฟินิกซ์นะ
แตกแท้มึง
หิวเลือดบ่ได้ถึกตบ ปงมาเองให้ด่ามันมีสามหลังเลย
โอ้โหอันล่างที่สามมันสินอนแตก
มันสิ
มันสิเสกกระดูกเจ้าทะเลอัน
เฮาต้องไปตีดากมันเว้ย
เนี่ย ผมงงว่ะอันมันสิมีเจ้าทะเลกระดูกคือหยัง
เจ้าทะเลกระดูกอันนั้นของหายากมั้งกูบ่ฮู้
โอ้เจ้าทะเลกระดูก
กูฮู้แต่ว่าตอนนี้กูอัดคลิปไว้
ของเทียซีสิได้หยัง
tier สี่เดี๋ยวของดีแฮงแต่ตอนนั้นกูได้ tier หนึ่ง tier หนึ่งมันมีโอกาสออกสามดาบหน่อยแฮงแต่กูก็ได้สามดาบได้จั่งใดบ่ฮู้ ดวงดีจัดเลย
เสียดายผลฟีนิกซ์กูถือขาด
กูเอาสามดาบไปอวดบักฟุก แล้วกูก็เอาสามดาบไปแลกผลมังกรแม่ง แล้วกูก็ได้ผลมังกรมาเล่น แล้วกูก็ไปตี
อ้ายมีผลหยังพอเทรดให้ผมบ่
อะไร หือมันเทให้บ่ได้เว้ยกูต้องสุ่มให้อย่างเดียว
เนี่ย โอ้โห แต่ก่อนคือเทรดได้เหรอ
แต่ก่อนมันเป็นเกมดีเด้ตอนนี้มันก็ดีกว่านิดนึงเพราะว่า
เพราะผมรู้ว่าแต่มันเทรดได้ผมจะเอาเสียผลน้ำให้อ้ายอะ
เออมันเอาให้บ่ได้เว้ย
สำเนาก็ไปถ่ายคัดลอกเอาแล้วน้องมันนี่เขาปิด
เออตัวเหี้ยยังน่ะ
สลามสายฟ้าดีแต่บ่เจอปลาบินไอ้ปลาบินมันแบบซัด damage 4,000
เออมันก็ตีแห้งเหรอวะ เอ้ย ปลาบินปลาบิน
มันตีไง ปลาบิน
ปลาบิน ปลาบิน
ตายตายตายบักสวิเตอร์ล่ะ
มันสวิเตอร์รอดเกือบตายว่ามันซอยกูเลยนะหมูซัว
ไอ้หูบ่ ไอ้โชคดีแหละที่ใส่ผลพระมันสิลด damage เหลือแค่2,000บักสวิเตอร์ที่ถือ4,000
แม่งบักสวิเตอร์มึงบ่ไปซอยกูเลย
มันถือถึง4,000เลยเด้ไอ้ถือแค่ 2,000
แกตูดหมาเอ้ย
ไอ้ถือแค่2,000เพราะว่าไอ้เป็นผลพระมันผลน้ำแข็งมันถือ4,000พุ่นน่ะ
เอ้ยมึงเห็นหนังนี่มึง AFK บ่ดิแกตูดหมาเอ้ย
อย่า AFK เด้ป้าบินมาอีกรอบบลอเด้มันกัดที่ไอ stun เดี๋ยวเลยเด้
AFK อีหลีวะ
อย่าให้มันกัดเด้อคันมันตอดไอ stun เลยเด้สัก2 วิอะแต่มันสิลุ่มตอดไอจนตาย ไอเขาบอกเปิด ไอเป็นเหมือนผมบอกป้าสายฝ่า20โตมาลุ่มกัดกูผู้เดียวไอบ่มันบ่ลุ่มกัดไอผมเลยมัน20โตลุ่มกัดอะไรกูเดี๋ยวไอจังเสียจังเสีย20โตแบบ เฮียนี่คือสภาพของผมเฮีย มึงมาแต่สาย
เรียบร้อยถึงสลามตัว <laughs> มันหวายนำเรือเดียวถึงสลามในตัว